เหมือนเดิมเช่นเคยทุกวัน ไม่มีใครสนใจแมวเลย แม่ก็ดูแต่หนัง ฟังแต่ข่าว ดูหน้าตา <laughs> ดูหน้าตา กวนเลยนะ กวนมากๆเลย ไอพง iPad โน้ตบุ๊ก นอนแบบ ตัวเต็งเลยอะตัวเต็งของแท้เลยอะไม่ได้สนใจ <laughs> ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นเลย สุดยอดมาก เรียกร้องความสนใจ บรรยากาศ หลังอาหารเย็นทุกวันออสซีนก็จะมีอาการประมาณนี้ <laughs> เรียกร้องความสนใจ นั่งลง นะ เย็น เป็นอะไรนักหนา เป็นอะไรนักหนาเป็นอะไรนักหนาเนี่ย มากวนทำไมเนี่ยมากวนทำไม กวนทำไม มากวนทำไมเรียกร้องความสนใจเหรอเป็นอะไรนักหนา ยายอ้วนยายอ้วนยายอ้วนมากวนแม่ทำไมยายอ้วน เป็นอะไร เป็นอะไรมากไหม เป็นโรคขี้อิจฉาแต่ ฮะเป็นโรคขี้อิจฉาใช่ไหม ดูอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมต้องดูแมวอย่างเดียวนี่บอก มันเขี้ยว มันเขี้ยวมันเขี้ยวไอ้อ้วน พอยัง พอยังไม่ต้องมาใกล้ไม่อมหรอกมันจะตก